วันนี้ฟ้าจะมาแชร์ 1 วิธีการในการสร้าง Passive Income หลัก 10 ล้าน ด้วยการออมหลักหมื่นต่อเดือนค่ะ พอเริ่มเข้าสู่วัยทำงานสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ฟ้าเองก็เป็นหนึ่งคนที่มองหาความมั่นคงในชีวิต จึงอยากจะสร้าง Passive Income เพื่อเพิ่มช่องทางรายได้ในวันที่เราหยุดทำงาน ลูกค้าหลายคนนะคะ ก็ได้เข้ามาปรึกษาถึงวิธีการกระจายเงินไปไว้ที่ไหนได้บ้าง เพื่อที่จะสร้าง Passive Income ในอนาคต และวันนี้ฟ้าจะมาแชร์ 1 วิธีการในการสร้าง Passive Income หลัก 10 ล้าน ด้วยการออมหลักหมื่นต่อเดือนค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะ เราก็ต้องแบ่งเงินออมต่อเดือนอย่างชัดเจนค่ะ เช่นเดือนละ 5,000 เดือนละ 10,000 เดือนละ 100,000 ตามกำลังเลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็ต้องกำหนดระยะเวลาออมอย่างชัดเจน อย่างฟ้าเนี่ย ฟ้าเลือกที่จะออมถึงอายุ 55 พอหลังจากอายุ 55 ไปเนี่ย ฟ้าเรียกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการใช้เงิน หลังจากนั้นให้เราเข้าไปประเมินความเสี่ยงนะคะ เพื่อจัดรูปแบบการลงทุนที่เหมาะสม โดยให้เราเข้าไปที่ THI Risk Profile นะคะ แล้วก็ทำแบบทดสอบ พอประมวลผลออกมาแล้วนะคะ ฟ้าก็อยู่ในระดับรับความเสี่ยงได้สูง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารับความเสี่ยงได้สูงต้องจัดสรรการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ ตามระดับความเสี่ยงแบบเชิงรุกยังไงนะคะ ให้เรากระจายมาไว้ที่เงินสด 10% นะคะ แล้วก็ไว้ในสินค้าการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ อย่างเช่นตราสารหนี้ 20% นะคะ แล้วก็ไว้ในสินค้าการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง จำพวกหุ้น ทองคำ อสังหาริมทรัพย์ หรือการลงทุนทางเลือกอื่นๆ ประมาณ 70% ค่ะ และวันนี้นะคะ ฟ้าจะมายกตัวอย่างสินค้าการเงินที่ฟ้าเลือกใช้เฉพาะส่วน 20% ก่อนนะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่มีความผันผวนต่ำนะคะ ไม่ขึ้นลงตามภาวะตลาดการลงทุนค่ะ ซึ่งมันเกิดจากความกังวลใจในอนาคตนะคะ เพราะว่าฟ้าเองเนี่ยก็ยังไม่เคยแก่มาก่อนเลย ไม่รู้ว่า 60 จะเป็นยังไง 70 จะเป็นยังไงนะคะ โลกการเงินก็อาจจะเปลี่ยนไปมากๆเลย และฟ้าเองอ่ะก็อาจจะไม่สามารถดูแลพอร์ตการเงินของตัวเองได้เหมือนเดิม เงินในส่วนของ 20% ตรงนี้นะคะ ก็เลยเป็นพอร์ตสร้างความอุ่นใจ แล้วก็ขจัดความกังวลให้กับฟ้าในอนาคต โดยฟ้าเลือกออมเดือนละ 20,000 นะคะ ในช่วงระหว่างวัยที่ฟ้าทำงานไปจนถึงอายุ 54 ปีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอถึงอายุ 55 ปีเนี่ย ฟ้าจะได้รับเงินคืนทุกๆปีเลยนะคะ ปีละ 360,000 หรือเดือนละ 30,000 ตั้งแต่อายุ 55 ไปจนถึงอายุ 90 รวมแล้วฟ้าใช้เงินต้นทั้งหมดนะคะ ประมาณ 6 ล้าน แต่สามารถสร้าง Passive Income จากเงินส่วนนี้ได้ถึง 13 ล้านเลยทีเดียว เราเรียกสินค้าการเงินตัวนี้ว่า Annuity หรือประกันบำนาญนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ ในต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่น สรุปแล้วการออมแบบนี้เหมาะกับใคร หากคุณเป็นคนที่มีความสามารถในการออมต่อเนื่องอย่างเป็นระบบ ต้องการผลตอบแทนที่แน่นอน ไม่ชอบความเสี่ยง มีเวลาติดตามข่าวสารน้อย นี่ก็ถือเป็นหนึ่งทางเลือกในการกระจายเงินได้ดีเลยค่ะ และไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกวิธีการออมการลงทุนด้วยวิธีไหนก็ตามนะคะ ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้ง ท้ายสุดแล้วฟ้าไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเป็นคนแก่ได้ แต่ว่าฟ้าสามารถหลีกเลี่ยงการเป็นคนแก่ที่ไม่มีเงินได้ โดยการวางแผนการเงินตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ หรืออยากให้ทำคลิปอะไรดีๆ ก็ส่งมาบอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ